อ่ะเฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม
ครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำ spawn monster ผมต่อเนาะ ซึ่ง เหมือน เหมือนผมต้องกลับบ้าน โอเค ขอกลับบ้านหน่อยละกัน อันนี้คืออาจจะเห็นมันดำๆเนาะ เพราะว่าผมลดในส่วนของการ การอะไรอะ อ้าว บ้านผมอยู่ทางไหน ไม่นะ ลบ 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 โอเค บ้านผมอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอเค เจอละ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ spawn monster กันต่อแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ขอแวะมานอนด้วยเลยแล้วกัน เพราะว่าในตอนกลางคืนมันจะ ตอนกลางคืนอาจจะสร้างลำบากเนาะ โอเคครับ แล้วก็ต้องการน้ำสี่ถังนะ น้ำสี่ถัง ผมมี amethyst อยู่ แต่ช่าง ช่าง amethyst เถอะ โอเค เหล็ก เหล็กไม่เอาก็ได้ เอาถังน้ำแล้วกัน เหล็กก็มีเยอะอยู่แหละ โอเค มีถังน้ำอีกไหมเนี่ย โอเค ถ้ามันไม่มีถังน้ำผมก็จะ เดี๋ยวนะ โอเค ในถัง ในตัวก็มีสามถังแล้วนี่หว่า โอเคครับ เราไปตรงเมื่อกี้กันเลยดีกว่า แก้วแก้ว โอเค ขอ ขออนุญาตหัด เอา มือใหม่หัดบินครับทุกคนต้องเข้าใจนะในส่วนของตรงนี้เนาะ โอเค ฟู โอ้ย เวลาอัดคลิปเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะผมนะ เวลาไม่อัดไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ก็บินได้ปกติ เวลาอัดคลิปปุ๊บ เป็นอย่างนี้ตลอดเลย โอเค เราก็จะมายังจุดจุดนี้พึ่งสปาวมอนเตอร์ผมมันอยู่ค่อนข้างสูงเสียดฟ้าเลย โอเค ลืมหยิบโทเทมมาด้วยแต่ผมคงไม่ โอ้ย <laughs> ชีวิต ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละ ลงมาทำไมอะเหรอ ผมลืมตักน้ำครับทุกคน โอเคตักน้ำมาหน่อย หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนใหม่กันนะ โอเค ขึ้นไปข้างบนกัน ฟู น้ำลายกระเด็น ฟู โอเคครับ ขึ้นมา กันได้สักทีนึง โอ้ย หัวกระแทก โอเค ใช้ผุโคตรสิ้นเปลืองเลยผมอะ โอเคครับ เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาทดสอบวางน้ำดูแล้วกัน แต่จริงๆเหมือนผมจะไม่ได้ต้องการน้ำสี่ถังนะ ผมต้องการน้ำมากกว่านั้นนะ โอเคครับ ก็จะทำการลองวางน้ำหน่อยละกันว่า ผมวางนะ ผมนับถูกหรือเปล่านะ โอเคผม เหมือนผมจะนับถูกเนาะ โอเคผมขอ ขอน้ำตรงนี้หน่อยละกัน โอเค ก็เนี่ยแหละครับทุกคนวิธีการทำของผม มันไม่เป็น infinity ล่ะ โอเคครับ มันเป็น infinity แล้วเราก็ ทำการอย่างนี้เลย บ่อน้ำอยู่ไหน บ่อน้ำอยู่นี่ ก็ทำการวางให้หมดทั้งสี่มุมเลยนะครับทุกคน ซึ่งผม คิดไปคิดมาผมว่าผมจะทำสัก สองชั้นละกัน ก็ถ้าชั้นเดียวมันจะดูยังไงไม่รู้ ก็กะว่าจะทำสักสองชั้นนะ ถ้าเวลามันมี เหลือนะ โอเค ถ้าเวลามันจะเหลือก็คือผมไม่มานั่งขี้โม้แหละ ผมมานั่งขี้โม้มันก็เลยหมดเวลาไปกับอะไรก็ไม่แล้ว โอเคครับ ตรงนี้ก็ทุบออก ก่อนทุบออกอย่าลืม เอาไม้ปิดด้วยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ต่อขึ้นมา หนึ่ง สอง ต่อขึ้นมา สองบล็อกนะครับทุกคน อย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้ ข้างๆเนี่ยครับทุกคนจะมีฐานสำหรับให้ monster ยืนนะ ก็คือผมจะให้ monster ยืนบริเวณตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะคุยกัน เดี๋ยวมันก็เดินตกไปเองนะครับทุกคน โอเค ตรงนี้ทุบท็อตออกไป แล้วก็ตรงนี้ โอเคครับทุกคน ตรงนี้ผมขอทำการ fast forward ภาพแล้วกันเนาะ มันจะได้ คลิปมันจะได้สั้นๆ โอเคครับ fast forward ภาพไปเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการวางบล็อกเกือบจะเสร็จแล้วเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง โอเคตรงนี้เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง โอเคครับทุกคนตอนนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยละ ก็จะทำลาน ทำลานทำการลงมาข้างล่างนิดนึงแล้วกัน ซึ่งลงมาเอาไม้นั่นเองนะครับทุกคน โอเคเอาไม้มา ติดตัวไว้เยอะๆเลย อันนี้ผมจะเก็บมาทำ มะเขืออะไรเนี่ย อันไหนไม่น่าจะได้ใช้ผมจะเก็บไปเลยแล้วกัน โอเคเอาไม้ออกมา ก็ให้เราทำการขึ้นไปเหมือนเดิมครับทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปวางให้ดูว่าผมจะวางยังไงอีกเนาะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ มีคนทำค่อนข้างเยอะแล้วแหละ ผมก็ไม่รู้ว่า ผู้ชมเคยเห็นกันหรือเปล่านะ แต่ผมว่า ก็มีคนทำไปเยอะแล้วแหละ หรืออาจจะดูของคนอื่นไม่เข้าใจก็เอามาดูของผมแล้วกันเนาะ โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ตรงเนี้ยครับทุกคน เราต้องต่ออย่างนี้นะ เราต้องทำแฟลต แพลตฟอร์มตรงนี้ครับ จะแฟลตตลอดเลย เราต้องทำแพลตฟอร์มหรือแพลตฟอร์ม เราต้องทำการทำแพลตฟอร์มตรงนี้ ทั้งสี่มุมเลยนะครับทุกคน ทำแพลตฟอร์มเพื่ออะไร ให้ monster อยู่บนนี้นั่นเอง แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมคนแรกหรือเปล่าที่ สร้าง spawn monster ด้วยไม้ ถ้าคนไหนไม่ ถ้าคนไหนเคยเห็น เอ้ย ถ้าคนไหนไม่เคยเห็นก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะว่า เฮ้ย ไอ้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามีใครที่สร้าง spawn monster ด้วยไม้เหมือนผมบ้างเปล่า เพราะว่าในการเล่นเอาชีวิตรอดปกติแล้วการตัดไม้เป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่าเบื่อมาก กว่าจะ ตัดไม้เสร็จกว่าจะอะไรเสร็จอีก แล้วจะเอาไม้มาทำ spawn monster ซึ่ง มีขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย ก็น่าจะค่อนข้างยากนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตรงนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานนะ เอาเป็นว่าเรา fast forward ภาพไปเลยแล้วกัน โอเคครับ fast forward ภาพ ต่อไปเราจะมาขึ้นชั้นสองกันไหม หรือเราจะทำแค่ชั้นเดียวไปก่อนดี หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ข้างๆนี้เราก็ต้องต่อขึ้นมาอีกสามบล็อกนะ เพราะว่า เดี๋ยวในส่วนของข้างล่างนี้ผมต้องทำการปิดหลังคา แต่ถ้าผมขึ้นชั้นสองผมต้องปิดหลังคาไม่ว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค เหมือนถ้าผมขึ้น โอ้ย เสียงหาย ถ้าผมขึ้นชั้นสอง ผมจะจำเป็นต้องวางหลังคาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอมา คิดก่อน อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาไงดีครับทุกคน ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าวิธีการขึ้นชั้นสองขึ้นยังไง โอเค ช่างมัน ก่อนอื่นเลยให้เรามาทำการวางขอบก่อนแล้วกันนะครับทุกคน วางขอบขึ้นมาสักสองบล็อกก่อนแล้วกัน ก็ถ้าตรงเนี้ยใครจะทำแค่ชั้นเดียว ก็ ทำแค่นี้นะครับทุกคนทำชั้นเดียวแต่ ผมว่าผมจะลองทำแบบสองชั้นในโหมด เอาชีวิตรอดดูคือผมเคยทำสามชั้นนะ ในโหมดของโหมดสร้างสรรค์นะแต่ว่า วันนี้เราจะมาทำกันแบบสองชั้นในโหมดเอาชีวิตรอดดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ น่าจะ เป็นสปาวมอนเตอร์ที่ น่าจะดีที่สุดสำหรับ ที่ผมเคยสร้างมาแล้วมั้ง แล้วก็เป็นในมือถืออะ เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้ monster เกิดค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราสร้างค่อนข้างสูง ทำให้ไม่มี monster ข้างล่างเกิด มันจะมีแค่ monster ข้างบนมาเกิดแค่นั้นเอง ก็เลยอาจจะ คิดว่าน่าจะเป็น ผมว่าน่าจะดีที่สุดมั้ง คือ ถ้าเราสร้างบนดินใช่ไหม ถ้าเรา พื้นที่บริเวณข้างล่างเราครับทุกคนรอบๆตัวเราประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบบล็อก ข้างใต้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บล็อกอะไรอย่างเงี้ย มันจะ เกิดอาการแบบว่า monster รอบข้างมันเกิดแล้ว มันถูกจำกัดให้ monster ข้างในไม่เกิดนั่นเอง โอเคก็ขอขึ้นชั้นสองแล้วกันเนาะ โอเคครับ ตรงนี้เราก็จะขึ้นชั้นสองกัน ซึ่งชั้นสองก็ต้องทำอย่างนี้แหละมั้ง มั้งนะ โอเคฝนตกซะด้วย มันก็จะมาสุดตรงนี้แล้วก็ล่วงไปตรงนู้น โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วางต่อขึ้นมา ก็ตรงนี้วางต่อขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้ก็หนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดจะสิ้นสุดตรงนี้พอดีแล้วก็มาฝั่งนี้อีกแปดเนาะ โอเคครับ หนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็วางบล็อก ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็มาฝั่งนี้ด้วยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็หนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บล็อกที่เก้าเราวางบล็อกขึ้นมาหนึ่งบล็อก แล้วก็วางมาอย่างนี้ ก็พยายามนับดีนะครับทุกคน ถ้าไม่อยากจะสร้างใหม่กันนะ โอเค แล้วก็พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็จะเก็บอะไรที่มันไม่น่าจะได้ใช้เข้าไปก่อนละกัน ก็จะมาวางขอบๆอย่างนี้ครับทุกคน วางขอบๆเพื่อเป็นทางน้ำไหลนั่นเองเนาะ สำหรับคนที่อาจจะมาดูคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกอาจจะไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าอยากจะสร้างตามก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ จะได้ไม่งงเนาะ โอเคครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่ว่าผมวางไอ้เจ้าตรงเนี้ยเสร็จนะ แล้วก็วางในส่วนของชั้นสองเสร็จเนาะ โอเคครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบนึงนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก็หลังจากเมื่อกี้เนาะ ผมได้ตัดไปตรงที่ว่าผมทำการวางตรงชั้นสองเนาะ แล้วทีเนี้ยครับทุกคนกลายเป็นว่าผมกดหยุดคลิปแล้วผมลืมกดอัดต่อกลายเป็นว่า กลายเป็นว่าไม่อัดให้ผมครับทุกคนเราคลิปก็เลยมีแค่นั้นนะ ซึ่งก็เลยมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งเพื่อเอาไปเสริมในบริเวณของตรงนั้นเนาะ ก็คือ โอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูหน่อยแล้วกัน ก็มันจะมีหน้าตาไงล่ะ เดี๋ยวผมทุบให้ดู หน้าตาของตรงนี้เป็นยังไง โอ้ยตกใจ ก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน อันนี้ผมจะอธิบายหลักการเนาะ ก็คือสำหรับคนที่ทำถึงตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม ก็เราทำการยกขึ้นมาสองบล็อกครับทุกคน แล้วก็ยกขึ้นมาสองบล็อกนะ ทำแค่ชั้นเดียวก็พอละ จริงๆอะ ยกขึ้นมาสองบล็อก ตรงนี้เป็นน้ำเนาะ น้ำชั้นแรก โอ้ย ไม่ เราไม่ใช่ซอมบี้ เราตกไปตาย โอเค กำลังอธิบายให้ผู้ชมฟังนะเนี่ย โอเคครับ ก็สมมติเนาะ ทำถึงตรงเมื่อกี้แล้วใช่ไหม ก็ให้เราทำการยกขึ้นมาสองบล็อกนั่นเอง แล้วก็ ตรงเนี้ยครับทุกคน มันจะมีบล็อกตรงนี้บล็อกหนึ่งเนาะ แล้วก็ ขึ้นมาวาง trapdoor วาง trapdoor ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ให้เราปิดขอบตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้สมมุตินะ ให้เราทำการปิดขอบอย่างนี้มาเลย แล้วก็ ต่อบล็อกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ ปิดเป็นหลังคาเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ปิดให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยว monster มันก็จะตกลงไปเองนะครับทุกคน แต่ตรงนี้ก็คือมันเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างทำให้ ผม ไม่ได้อัดในส่วนของนั้นวัน เอ้ย ตรงนั้นไว้ ผมก็ต้อง ขอโทษผู้ชมด้วยนะ โอเคครับ เราก็จะลงไปข้างล่างกันเลย ซึ่งผมจะลงไป โดยที่ไม่ตายอะนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็มาอัดเสริมให้ก็ต้อง ขอโทษทุกคนจริงๆนะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ อย่าลืมที่จะกดติดตามเนาะ เพื่อมีให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ บาย หวังว่าพรุ่งนี้ผมจะไม่ลืมกดอัดอีกนะ